สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อวิโรจน์ ปทุมถมครับ
ครับผมขับรถในให้มอรังสิตมานานหรือยังครับ
ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ
ลุงเพิ่งขับได้ไม่เท่าไหร่เองลุงเพิ่งเข้ามาได้ประมาณวันที่1 สิงหาโอนย้ายจากหน่วยงานตลมมา ผมชื่อมานะสุขมัน
อืม
ผมนายมณีสุพรครับผม พนักงานขับรถกอล์ฟครับ3 ปีแล้วครับ
รถกอล์ฟของมหาลัยมีทั้งหมดกี่คันครับผม
ทั้งหมด11 คันครับ
ให้บริการเวลาเท่าไหร่บ้างครับผมเริ่มขับกี่โมง
เริ่ มจะมีการหมุนเวียนกันขับเริ่มตั้งแต่ 7:30
อ่า
ถึง 6 โมงเย็น
คิดว่าช่วงเวลาไหนคนใช้บริการเยอะสุดครับ
มันจะมี 3 ช่วง ช่วงแต่ 8:15 ถึง 9:30 แล้วก็ 11:30 ถึงบ่ายถึง 13:30 แล้วก็ช่วง 14:30 ถึงประมาณ 16 อ่ะ
ถ้าฝนตกนี่ต้องทำยังไงครับถ้าอยู่ๆขับอยู่แล้วฝนตกเลยเนี่ยต้องทำไง
ต้อง หามันจะมีที่หลบที่พอลงได้คืออาคาร 14 อะครับ แล้วมันจะมีผ้าใบอะลูก ต้องเอาผ้าใบลง เอาผ้าใบลงปุ๊บปุ๊บ ทีนี้พอเอาผ้าใบลงอ่ะ การขึ้นการลงก็จะลำบากหน่อย
ข้อควรระวังในการขึ้นลงรถนี่มีอะไรอยากแนะนำไหมครับ
คืออยากให้แบบว่าถ้ารถจอดให้สนิทก่อนครับผมไม่โดดแค่นั้นนะฮะ แต่ถ้าเรื่องขับรถนี่ปลอดภัยครับผม
อ่า
แทบ 100%ครับ ไม่มีปัญหา
ก็ตอนนี้มันจะมีนักโดดอยู่ลูก แต่ก็เป็นนักศึกษาจีน ผมลุงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เขาจะแบบว่ารถเนี่ยเขาก็นั่งหน้านั่งเนี่ยแล้วใกล้ๆจะถึงป้ายเนี่ยลูก เขาจะกระโดดลงก่อนเลยลูก นักโดดนักโดดนักโดดในตำนานครับ ก็อยากบอกว่าให้รถจอดสนิทก่อนครับ ถ้ามันยังไม่ถึงป้ายอย่าเพิ่งรถจอดให้อยู่แล้วครับ ใจเย็นๆ ให้ใจเย็นนิดนึง
ขับวนเนี่ยทุกวันเนี่ยเบื่อไหมครับแล้วเวลาเบื่อทำอะไรครับผม
มันเป็นอาชีพมันงานด้านนี้มันเป็นงานด้านบริการอยู่แล้วลูกมันถ้าสำหรับลุงลุงไม่เบื่อนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่งาน คือการทำงานของลุงลุงคิดว่าพวกหนูก็คือลูกหลาน ในมหาลัยก็มัน คือเรามาทำหน้าที่เป็นบุคลากรของมหาลัยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องแล้วลุงก็เต็มใจทำอยู่ ลุงเชื่อว่าทุกคนเขาก็เต็มใจทำอยู่เพราะมันเป็นอาชีพที่ว่าเป็นหลักให้กับครอบครัวของลุงได้นะของทุกคนได้เลยมางานของในมหาลัยเราเนี่ยมอเราเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
มันอยู่ที่ความชอบเราด้วยแต่ถามจริงถ้าคนทั่วไปขับเนี่ยเบื่อแน่นอน แต่ถ้าพี่คือชอบขับรถข้าอยู่กับเด็กไปคุยกับเด็กบางทีเด็กคุยทักนู่นทักนี่มันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจมีฟูขึ้นมาใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่าขับเราขับปลอดภัยเราก็มีใจชื้นขึ้นมาขับไปเรื่อยมันอยู่ได้
อ๋อ
ก็อยู่ได้ครับผม ประมาณนั้นครับ